งานนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ เกรซกาญจน์เกล้าเผยสาเหตุที่เบรกงานละครก่อน ล่าสุดทางด้านของสาวเกรซชี้แจงให้ได้ทราบว่าช่วงนี้เนี่ยเธอเองขอพักงานละครค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้งานกลับมาเยอะแล้ว มีสิทธิ์เลือกงานมากขึ้น ทำในสิ่งที่เราไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง และทำสิ่งที่ใช่ งานละครตอนนี้เลยเบรกไว้ก่อน รอฟังงานเพลงกับรายการท่องเที่ยวที่ทำ ถามว่างดงานละครเลยหรือเปล่า ก็ไม่ขนาดนั้น เพียงแค่ยังไม่เจอบทที่ใช่และก็เลยทำให้รู้ว่าเล่นมาเยอะมาก เลยอยากเปลี่ยนสายมางานเพลง มาทำสิ่งที่เรารักดู เป็นการ challenge ตัวเองแบบนึง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเธอ แต่เชื่อว่าหลายๆท่านที่เป็นแฟนคลับเธอเนี่ย ไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็คงเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอเลยค่ะ ทางทีมงานก็เป็นกำลังใจให้กับสาวเกรซเช่นเดียวกันค่ะ